ครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวรูบิกนะครับ แล้ววันนี้นะครับเรามีรูบิกมาเยอะมากเพราะวันนี้ผมอยู่บนรถ แล้วกำลังจะไปสะพานพุทธนะครับผมบอกเลยครับ ขอชี้กล้องตกไอ้สัส บอกเลยครับ มันจะมีฉากเลี้ยวรถเหลากล้องมันก็ต้องตกเพราะจะเติมน้ำมันไปสะพานพุทธนะครับ ใช้เวลากี่นาทีนะ พูดเลย
ครึ่งชั่วโมง
ประมาณ30 นาทีนะครับครึ่งชั่วโมงถ้ารถติดก็2-3 ชั่วโมงเพราะผมเคยติดอยู่ในรถเมื่อวันที่ไปทะเล4 ชั่วโมงไอเชี่ยกูไม่เคยอยู่ในรถตั้ง4 ชั่วโมงโอเคนะครับเดี๋ยวจะมีการจอดซื้อของก่อนนะคะไปซื้ออาหารสัตว์นะคะไปซื้ออาหารหมาให้หมา โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องแบบขออภัยคน พี่ผมด้วยนะครับที่ตาลงรถ ตามประตูอาจจะมีเสียงดังๆนิดนึงไม่เป็นไรโอ เคได้นะครับ อ๋อ แล้วพี่ผมขูดเหรอ น่าจะขูดนะเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่าครับ เพราะบอกเลยว่าได้อยู่บนรถ700,000 บาทมูลค่าครึ่งล้านกับ รูบิกราคา100 กว่าบาทอย่าดูจะฟินหรือจะฟิวนะครับแล้วจะมาแกะเลยนะครับโห ขอไปทุกคนที่ได้ฟังนะครับ บอกเลยครับมันจะไปสบายบนรถที่โคตรตื่นเต้นเลยอ่ะ แล้ววันนี้นะครับผมไม่เคยมีรูบิกสคริวเลยนะครับคนนี้จะให้ดูรูบิกสคริวลูกใหม่นี่ครับมันคือรูบิกสคริวนะครับผมมันที่ นี้เลยครับมีแม่เหล็กนะครับมีแม่เหล็กนะเดี๋ยวพี่จะดู อันนี้ยังแก้ไม่ได้เลยเดี๋ยวค่อยกลับไปแก้ที่บ้านให้พ่อผมแก้เพราะผมแก้รูบิกได้ ก็คือตากล้องแหละตากล้องที่ถ่ายเอ้ย ทุกคนเห็นรูปเด็กสีส้มไหมครับในช่องผมเนี่ยในช่องยูทูบเนี่ยก็คือน้องเองอันนั้นผมใช้เครื่องพ่อตัดต่อแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาแกะกันเลยมาแกะกันเลย ตอนนั้นที่ผมเอาน้องไปดูคลิปตอนนั้นผมยังไม่ตื่นเนี่ยตอนผมตื่นแล้วอันนั้นประมาณ7 โมงผมตื่น10 โมง ทุกคนตอนแกะนะครับเปิดอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาก่อนสาธิตวิธีแกะแล้วสาธิตวิธีปลิดด้วยนะฮะ นี่ดูเลย เนี่ยมีเสียงเนี่ยครับ <laughs> กระบะเนี่ยคนขับรถ ป้าผมขับรถ ดูตรงนะครับงานนี้กล้องหน้าไอ้กล้องหลังน่าจะแตก ไอ้เชี่ย มึงจะหล่นอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ มาครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยนะครับผมจะสาธิตวิธีแกะใครที่รู้ไม่ต้องมาดูคลิปนี้ครับดูแค่ตอนอื่นเลื่อนผ่านไปได้ ครับ วิธีแกะนะครับถ้าเกิดไม่อยากดูท่อนนี้เลื่อนไปท่อนอื่นได้แล้ววิธีแกะนี้ครับให้เราอ่านคนที่ยังไม่มีรูบิกอันนี้นะครับจะต้องดูคลิปนี้แล้วดูคุณภาพมันว่าจะต้องดูราคาถูกด้วยนะครับวันนี้ผมซื้อแค่182 บาทรวมค่าส่งใน Shopee ครับสามารถสั่งซื้อได้ตอนนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน QQ แล้วนะคะผมขอพี่เกมจากร้าน QQ ที่ส่งรูบิกลูกนี้มาให้ผมได้รีวิวนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่ มีรูบิกให้ผมได้ซื้อมาลองเล่นนะครับ โอเคครับพี่เกมเขาก็แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ ร้านพี่เกมเนี่ย นี่เลยครับเขาแพ็คอะไรมาอย่างดีเลยนะครับเขาติดมาอย่างดีของร้านพี่เกมเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นพวงกุญแจยังไม่ใส่มาให้ก็ถือว่าดีนะครับผมขี้เกียจถอดเดี๋ยวมาลองบิดนะครับขอพี่เกมอีกทีนะครับถ้าพี่เกมดูช่องนี้ผมก็ขอบคุณด้วยนะครับรุ่นนี้ครับบิดเรื่องคุณภาพบอกเลยครับคนที่รู้นะครับบอกเลยนะครับคนที่รู้ว่าลูกนี้มีกี่เซนก็เลื่อนท่อนนี้ไปเลยแต่ถ้าคนที่ยังไม่รู้ว่าลูกนี้กี่เซนนะครับแล้วยังไม่ได้ซื้อผมจะเฉลยนะครับ3 เซนกว่านะครับ3 เซนนะครับแต่อยู่ในหลัก2 เซน กี่มิลลิเมตรก็ไม่รู้ ที่ผมชอบไฮไลท์เด็ดๆของลูกนี้คือเป็นพวงกุญแจและอีกอย่างหนึ่งอ่ะตรงเนี้ยมันนูนๆอ่ะมันจะเหมือนเขาเรียกว่าแกน356 i3 กับแกน356 i carry นะคะ แล้วเนี่ยผมก็แบบ พี่เขาบอกว่าแกน i 356 i carry เนี่ยมีนะครับหมดไปแล้วผมก็จะไปซื้อ1,400นะครับแต่ต้องเก็บตังค์วันละ100ประมาณเพราะแม่ผมให้ไปกินข้าววันละ100ผมต้องเก็บประมาณ14 วันเลยนะฮะ โอ้โหแต่ลูกนี้คุณภาพคิดว่าดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะเล็กกว่า3x3ลูกนี้ซะเหลือเกินเลยนะครับ ลูกนี้บิด ลูกนี้มีขนาด4กี่เซนก็ไม่รู้4 เซนมั้งหรือ3 เซนไม่รู้อะแต่ที่รู้แน่ๆคือแบบ ลูกเนี้ย จิ๋วมากตอนแรกลูบิกที่จิ๋วที่สุดสำหรับผมคือ2x2ลูกนี้ ลูบิกที่เล็กที่สุดสำหรับผมมันคือลูบิกลูกนี้นะคะ มันคือลูบิกลูกนี้นะครับที่เล็กที่สุดสำหรับผมและตอนนี้ครับ แต่ผมเพิ่งจะรู้นะครับว่าลูบิกที่เล็กที่สุดเนี่ยแต่ก่อนลูบิกที่เล็กที่สุดตั้งแต่ผมยังตอนที่ผมจะไม่มี ตอนที่ผมยังไม่มี353แกน330กุญแจเนี่ย ผมอ่ะมีลูกนี้มาก่อนที่เล็กที่สุดผมคิดว่ามาเป็นรูบิกที่เล็กที่สุดในชีวิตแล้วแต่ผมไม่คิดนะว่าไอ้สองลูกนี้จะใหญ่แล้วมันก็ไม่ใช่เล็กที่สุดในชีวิตลูกที่เล็กที่สุดในชีวิตก็คือลูกนี้นะคะตอนที่เห็นรอบแรกคือแบบ คิดว่าเล็กมากเลยอะ เล็กผิดปกตินะฮะ ผมเลยแบบเล่นเลยอะ อันนี้ผมเคยเห็นพี่ตามมี่ พี่ อีคิวกับนอยบอลนะเขารีวิวไปครับ ผมเห็นพี่ตามมี่กับพี่อีคิวเขารีวิวไปนะครับลูกนี้ ลูกนี้ก็บิดลื่นอยู่นะเนี่ยดูดิบิดลื่นนะ แล้วผมจะทำตารางหมากรุกให้ดูนะครับ หลับตาถ้าหลับตาเขาจะเชื่อว่าตากูเหมือนแบบเปิดเลยอะเชี่ย ขออะไรคำหยาบ บอกเลยครับนี่ครับ ถ้าเกิด มองเนี่ยจะสวยมากถ้ามองเป็นตัวยี่ห้อเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลองแกะกับเลยครับ ในจริงสีผิวด้านนะครับแต่ในกล้องสีผิวออกเงาๆหน่อย จะให้ดูบรรยากาศดีเทลใกล้ๆ ถ้าเทียบกับ รูบิกลูกเนี่ย3 3 4ลูกเนี่ย ผมคิดว่า เนี่ยรายละเอียดไม่ค่อยดี และมันเป็นของโมยูด้วยแล้วของโมยูก็ไม่ค่อยดี เพราะมันเป็นโมยูแบบธรรมดาไม่ใช่โมยูเฮ้ยโมยูซูเปอร์ RS WRM ไม่ใช่คนบอลสีทองแล้วก็ไม่ใช่ WRM นะครับเป็นโมยูธรรมดาครับ แถมยัง บิดแล้วมันด้วย ไม่โยนมันทิ้งไปครับแต่ผมคิดว่ามันจริงยังเหมือนแกะ13เล็กๆหรือเปล่าเดี๋ยวเรา มาลองแกะกันเลยครับเพราะผมไม่ได้ FX มานะกลัวมันแบบมาเปื้อนเพราะมันมีรูบิกกลัวมันเปื้อนนะครับกลัวผมกินอะไรแล้วมันหกลงไปเพราะผมชอบซุ่มซ่ามทำอะไรหกผมเลยเอา FX ตัวท็อปมาเลยครับ ก็เอามาจากแกน13ธรรมดาถ้า FX บอกเลยว่า ถ้าเกิด กูไม่มาแล้วกูไม่ทำอะไรหกนะกูเอา FX มาละ โหคนอันนี้ไม่ใช่ FX นะครับ ถ้า FX อีกตัวหนึ่งครับอันนี้เป็นแกน13ธรรมดาไม่ใช่แกน13 FX นะครับ โอ้ยเปิดมาตารางหมากรุกทำได้สวยนะครับ แต่ไม่ใช่ผมบอกเลยว่าลูกนี้เท่มากๆครับ เฮ้ยทุกคนผมขออภัยพูดผิดคืออันนี้ พูดถูกแล้วตอนแรกผมรู้ว่าตอนนั้นก็เมื่อเช้าผมเอานะแกนสนามแม็กเลเอฟเฟกอะใส่ในกล่องแต่เพิ่งจะเปลี่ยนแล้วก็ลืม แล้วจะรอแบบผมมาให้ดูเลยครับระหว่างพี่ชายกับน้องชายอะ ผมรักพี่ชายมากเลยนะครับนี่ครับผมมันเป็นพี่ชายนะครับ ไม่ทราบว่าพี่ชายจะน่ารักอะไรขนาดนี้นะ นี่เลยครับพี่ชายกับน้องชายผมก็ต้อง
ถึงก็หลับรอเลยเหรอ
บอกเลยครับว่าขอไปเสียงด้วยนะครับ แล้วผมก็แบบ เก็บอันนี้ก่อนละกันนะทุกคนผมเก็บอันนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวรถจะออกแล้วพี่อย่าเพิ่งออกนะผมขอเก็บอันนี้ก่อนครับ เดี๋ยวรถก็จะออกแล้วนะครับผมก็เก็บให้ทุกคนดูนะครับวิธีเก็บก็ เปิดกล่องมาเก็บนะครับ แล้วก็เอาเนี่ยครับแผ่นกระดาษเนี้ยใส่เข้าไปอย่างเนี้ย ให้มันได้ แล้วก็แค่ บิดแค่นี้ รูดไปสิเนี่ยเห็นไหมก็จะเหมือนแล้วมาเดี๋ยวมาเก็บ แล้วครับเดี๋ยวมาเก็บไปเลยแล้วกัน โอเคผมก็ต้องขอตัวลาแล้วนะครับขอบคุณครับ